หันให้นั่นไปนะ
มันกล่องบ่ โอเคนะ
จ้ะ
คือบ่ปู
เดี๋ยว มันมาค่อยทักนะ เดี๋ยววันที่30จะมาบอก
ค่ะปู่
นะ
อืม
เอาสองตัวเป็นคู่ไปก่อน
ครับ
นะ อันนี้จะเป็น603
603
603นะปู
นะ แต่อันสองตัวนี้ ไม่ ขอทัดนะ ไม่ขอทัด จะเป็น ทานิส ที่น่าจะ ที่เป็นทานิส นี่เห็นไหมกูทำไป เห็นบอกว่า
ดึงแม่
ทำไป
สีตัวไหน
เห็นจะ กัน ทำ มาอย่าง ตัว
ใช่เลยบ่ปู
สามตัวตรงเนาะปูเนาะ
น้ำตัว
ใช่แล้ว
ให้ได้สามตัวเด้อปูเด้อไปสิมีเงินเฮ็ดบุญเฮ็ด ทานเด้อปู
ถ้าในสุด ชี้ หนึ่ง หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
ตัวนี้มันทำไมเปลี่ยนไปด้วย
เลขบ่สวยก็บ่เป็นหยังปู่ขอให้ได้ตรงๆเลย
บ่สวยแบบใดปู่
นี่
อ๋อ
มันคิด
ปากกามีบ่ทาง
มันจะเป็นอย่างนี้ปูก็เลย
เอาเดียวละเอานี่ละเด้ไป ขีดไปเลย ขีดตัวไหนปู่
ขีดยาวเลยบ่ปู่
ขีดแล้ว
เดี๋ยว
เอา
ไม่ได้
ปู่
อ๋อ
ตอนนี้จะเป็นตอนนี้ จุดนี้เป็นตอนนี้ ตอนนี้ ไปไกลๆไปไกลๆ
ป่วย ไปไกลเขียนไปไกล หั่นละเขียนหั่นละเออ
อันตัวนี้นะที่มันจะ ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไรดอก เพราะ ปู่มองเห็นมัน มี ติด5ติด1ติด0อยู่เด้อ
ครับ
ครับ
วันที่3เท่าไรนะ
30 บ่
30
30เดี๋ยวแต่มาบอก
มีติดห้าติดหนึ่งติดศูนย์
แต่ เอามะม่วง มาใหม่เด้อ
ครับ ครับผม
ม่วงได้ครับปู่ได้
ครับ
ไม่ใช่
ครับผม
แต่ละหวานเนาะปู่
ดอกวันเจ็บ
บ่มีอันของวันพรุ่งเนี่ยบ่ปู่ได้ค่ากับข้าวกับน้ำเนี่ยบ่ปู่
เดี๋ยวไปไกล หั่นละไปไกล
ขอแฉนๆนะปู่
เออนั่นล่ะไปไกลไปไวๆว่ะปู่
ไป
ข้ามโค้ง
ในข้ามโค้ง
บ่
อันนี้ไปอันแดงๆอันนี้นะ
กำคงเหรอ
เอาข้ามโค้งนะปู่
ตอนนี้สวิตอนนี้สุกิ ตอนนี้สวิตอนนี้สิกันตอนนี้สก ตอนนี้ ที่กันได้
ไปปู่
ไปปู่
เอาให้ปู่
มีตักตัว มันออกอะไรเราก็เขียน
เอาอะไรนะ
จำได้สี่ตัวท้ายครับ
เขียนหกตัวเลยบอกปู่
ฟัง แต่ตัวนี้ อันที่นี่คือ ไก่ ผ้าเข้าหนึ่งผ้า
ผ้าขาวหนึ่งผ้า
ผลไม้ห้าอย่าง
ครับผม
ออกไปน้ำมูลนะ แล้วก็
เอาไป ลานปู
ล้านบ่ปู่
นอง ประทัดนั่น
ประทัดเอาจักนัดปู
เดี๋ยวเป็นม้วนเลย
ก่อนเดียว
กล้องเดียว
จะให้ ต้องตรงเลย
ครับ
ครับปูสาธุ
ตัวนี้ปูมองนี่ จืดอ่ะ ติดห้า ติดหก ติดห้าติดหก ที่เห็นอยู่เดี๋ยวนี้นะ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้ นั่นแหละอีว่าที่มึงเขียนยาวๆไป
เขียนยังไง
ที่มันออกอยู่ไหน
นั่นอยู่นั่นมีไหม
ที่มันออกอยู่ไหน
อันเอียวาดไว้
เห็นไหม นี่ จับใช้ได้นี่สี่ จะมาได้40 42 43อย่างนี้นะ
ครับ
ครับ
จืดจ้ะ เป็นศูนย์เป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสาม ที่คู่ก็อีสี่ได้เด้อ
เป็นสองเป็นสาม เป็นศูนย์
เป็นศูนย์เป็นสองเป็นสาม
ได้เท่านี้จากชี้
ตรงๆเลยแม่นบ่ปู่
ตรง ตรงไม่รู้
ไม่หลุด
หนึ่งสอง สามสี่ห้า ไม่รู้ เท่านี้สิ
มันสิอยู่ตารางหรือข้างบนปู่ โอ้ทางล่างบ่ปู่
ข้างล่าง
เดินมาอย่างนี้
มันเก่งบ่ปู่
ดิ่ง
อีสีนี่เก่งนะเนาะปู่
จริง หกกับสี่มาหนึ่งตัว
หกกับสี่มาหนึ่ง
หกกับสี่มาหนึ่งตัว
แล้วตัวใดมันมาปู่
ตัวนี้ มาทั้งท้องอัน เดียว มาทั้งท้องอัน มาทั้งท้องอัน นะ อย่างที่ปู่บอกอีสี่นี่มา แต่อีหกกับอีห้ามันจะเสียงกัน ทำไม ถึงบอกว่าเสียงกัน นี่มันเก่ง มันเก่ง
ครับ
มันเก่งมันจะมาตลอด นะ ปู่ถึงไม่ได้ให้อีกตัวหนึ่งปู่จะดูว่าอีหกกับอีห้านี่ มักตัวไหน แต่ต้องเอาไก่หนึ่งตัว กับผลไม้หาอย่าง
ห้าอย่างเหล้าห้าขวด
เดี๋ยว
ประทัด
มังกะโพก
กับ พระเขาพันหนึ่ง
ผ้าขาวผ้าหนึ่ง
เดี๋ยวจีเอา ปลาเด็กมาให้
ค่ะปู่
ครับ
ครับ
มันเห็นไหมทัดเห็น
ครับ
เดี๋ยว
ครับผม
นั่นนี่ วงกลมเลยหน่อย
วงกลมบ่
วงกลมสามตัวไปเลย
วงกลมสามตัว
ตามปู่เด้อปู่
เห็นบ่
วงกลมสาม
เอา
อย่างเงี้ย
เนาะปู่เนาะ
เดี๋ยวเอาทั้งหมดแบบนี้นะทีนี้นะ
ครับเอาแบบนี้บ่ปู่
อันอย่างนี้ไม่เอา
อ๋อเอาแบบนั้นบ่
อันอย่างนี้บ่เอา
เอาแบบนี้
เอาสีแดงๆสิเนาะปู่
สีแดงแดง
ครับผม
มันเปิดได้นี่เปิดได้ อันนี้เปิดไม่ได้
อ๋อ
เปิดยากเนาะปู่เนาะ
ครับผม เอาสีแดงเอาสีแดง
เปิดยากก็ออกง่ายเปิดง่ายก็ออกง่าย
อืม เอาจังสั่นเนาะปู่เนาะ
ฉันแล้ว
หมายถึงแบบนี้
อืม
อ๋อ
อันนี้มันเป็นแบบ ยามมันหลุดมันหลุดออกเบิดเลย
เออแม่น
ครับผม คลิปนี้แอดก็จะไว้ส่ำนี้ก่อนคลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกท่านทุกคนเด้อ ทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นพี่น้องเนาะ วันที่30พฤศจิกายนให้มาอีกเนาะครับเนาะมาย้ำเน้นให้อีกทีหนึ่งเนาะครับเนาะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนจั่งพ้อกันใหม่เนาะครับพี่น้องเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับ